สวัสดีครับพบกับคุณพ่อพาทำอีกเช่นเคยครับผม วันนี้คุณพ่อพาทำพามาดูมันนานะครับมันนานะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าสามเดือนครับผมเป็นมันนาพันแปดหนึ่งนะครับเนาะ ที่ปลูกหลังจากการทำนานะครับ ฝั่งโน้นต้นเล็กๆครับฝั่งโน้นต้นเตี้ยครับมันไม่ค่อยสวยครับทางโน้นไม่ค่อยได้ ตรงกลางๆนะครับที่มันมีช่วงฝน เมื่อเดือนมกราเมื่อกี้มันน้ำมันขังนะครับเนาะก็มันก็เลยไม่ค่อยได้ ต้นมันไม่ค่อยโตครับ วันนี้ก็พามาขุดดูครับ <laughs> ขุดดูหัวมันครับอายุสามเดือนนะครับ นี่ดูหัวมันวะ ดูหัวมันสามเดือนนะครับมันนานะครับ ดินนะครับไม่มีความชื้นเลย แรงก็แรงจัดเกินครับปีนี้ไม่มีฝนเลยเด้ ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องฝนตกบ้างไหมครับผมทางบุรีรัมย์ไม่ตกเลยครับ แปลกมากครับปีนี้ดูมันนาผมเพิ่งได้น้ำแค่ครั้งเดียวเมื่อตอนเดือนมกรานะครับ ตกครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลยครับผม ไม่มีฝนอีกเลยดูดินแข็งแข็งแต่ผมก็อยากขุดดูครับ <laughs> อยากขุดดูครับแต่ว่าพันแปดหนึ่งนี่ก็นี่ใช้ได้เด้ยาวเด้ เนาะดูครับดู ความดกก็ มีหลายหัวอยู่ครับ ไอ้ต้นเมื่อกี้ที่ผมไปคุยมาก็มีหลายหัวอยู่ครับ อันนี้ให้ดูท่านี้ก่อน อันนี้ต้นเสมอหน้าอกครับผมนี่ความสูงเสมอหน้าอกผมเนาะ พันแปดหนึ่งครับอันนี้คือขุดให้ดูในตัวที่มันสมบูรณ์นะครับ แต่ที่ไม่สมบูรณ์ก็มีครับนี่นี่ฝั่งนี้นี่ตรงเนี้ยเวิร์กเนี่ยนะที่ผมเคยอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องดูนะครับ ว่า เออมันเป็นที่ต่ำ น้ำมันท่วมขังวันฝนตก เนี่ยดูหัว ก็เกือบเท่าขวดเอ็มร้อยแล้วครับสามเดือนครับผม มันไม่ได้รองพื้นอะไรหรอกครับปลูกเฉยๆนี่แหละ ยกลองเสียบเลยนะครับ ทีแรกว่าจะรองพื้นโอ้คิดไปคิดมาต้องลองดอก ปล่อยเลยนะครับ ไม่เป็นไร อืม อันนี้มันมันมันจีสวยๆเฉพาะข้างคันนาครับดูอะ ไหมข้างคันนานี่สวยดีนี่นี่นี่คันนา ข้างคันนาจะต้นใหญ่ครับผม แต่ฝั่งทางโน้นมันก็พอได้อยู่แหละทางโน้น ยกเว้นตรงนี้ยกเว้นตรงนี้เวิร์กนี่ไม่ได้ครับมันมีหญ้าด้วยหญ้าเยอะด้วย พอดีผมไม่ได้มาเอาหญ้า ไม่ได้มาจัดการเรื่องหญ้าปล่อยมันไปไม่เป็นไรดอก เมื่อกี้ก็คุยดูหัวไปหลายหลายต้นครับก็ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับระดับหนึ่งครับ อาจจะไม่ดีพอหรือไม่พอดีสำหรับใครก็ไม่เป็นไร เนาะเราก็ทำในสไตล์ของเราสูตรของเราไป นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ฉีดทางใบครับผมเนาะ ฉีดทางใบไปเรื่อยๆนะครับว่า ประสิทธิภาพทางใบน้ำมักขี้หมูเรามันจะได้ผลไหมปีนี้ปีนี้ผมฉีดน้ำมักขี้หมูครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ปีที่แล้วถ้าเกิดใครติดตามผมนะเออผมจะพาฉีดปุ๋ยเกรดนะครับเนาะ ของชาลีเฟส ปุ๋ยเกตนะครับก็ก็คือลองให้รู้ไงลองให้รู้อยากลอง อยากลองอยากรู้โดยตัวเองครับผมว่าตัวไหนมันดีตัวไหนมัน พอถูกกับพืชนะครับ ตัวไหนมันถูกกับมันสำปะหลังหลังนาของเรานะครับเนาะ มันไม่มี ถูกพิษหรอกครับ ขอให้ลองครับผมขอให้ทำด้วยตัวเองจะได้รู้นะครับ มันเป็นครูเดี๋ยวการทำนะ ไอ้ใครก็พูดได้นะครับ ตอนพูดเนี่ยพูดได้เด้ แต่ตอนทำน่ะเป็นไง ต้องลองมาทำดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขุดหัวนี่ให้ดูนะครับเนาะแป๊บนึง นี่ครับขุดเสร็จแล้วนะครับ นี่ดูหัวเขาดิ พันแปดหนึ่งครับการแดงครับ หัวนะตอนนี้ไม่ได้เอาขวดเอ็มรอยมาโชว์ ความดกได้อยู่ดิอยู่ทางในครับพอดีผมมันดินมันแข็งเกินนะดูครับพี่น้อง ด้วยความ โอ้ฝุ่นเนาะพี่แม่พี่น้องเนี่ยดูเถอะ ด้วยความแรงนะครับด้วยความแรงและดินแข็งนะครับทำให้มันสำปะหลังของเรานะครับ บุดบุดเบี้ยวเบี้ยวครับเนื่องจากมันชอนชัยไปตามดินนะครับมันมันลงหัวได้ไม่ดีพอนะครับเนื่องจากดินแข็ง มันก็ไปอย่างงี้ของมันตาม พอที่มันรากมันจะพอไปได้นะครับเนาะดูอะ หัวไม่สวยดิหัวมันจะออก <laughs> แบนๆมั่งอะไรมั่งนะครับเนาะมันด้วยดินว่าแข็งด้วยแล้วก็อายุมันยังไม่ได้ด้วยมันยังไม่เต็งนะครับคือมันยังไม่ไม่ตึงนะเออมันยังไม่ได้เต็งเหมือนแบบนี้ตรงนี้นะตรงนี้มันเต็งดีดิครับ เนี่ยมันยังไม่เต็งดูเนี่ยมันเป็นหลุมเป็นรู นะครับ นี่เกือบเท่าขวดเอ็มร้อยนะครับสามเดือนครับผมนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเอ่อยี่สิบสามยี่สิบสามเดือนมีนาคม เนี่ยนี่ต้นเสมอเอวครับเนี่ยต้นเสมอเอวผมเนี่ยเนี่ยผมยืนเนี่ยเนี่ยต้นเสมอเอวเองเนี่ย ยี่สิบสามเดือนมีนาคม สองห้าหกหกครับผม แปลงนี้ปลูกไปเมื่อวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมสองห้าหกห้านะครับ ก็มันจะเข้าสามเดือนแล้วครับผมตอนนี้ หัวมันก็เท่าที่เห็นครับพ่อแม่พี่น้องก็ บางหัวก็ไอ้บางต้นก็เท่าขวดเอ็มร้อยนะครับ บางต้นก็เล็ก นะครับมันไม่ได้โตเท่ากันทั้งหมดเด้เนาะ มันไม่ได้โตเท่ากันทั้งหมดครับ นี่แหละมันพลาดตรงนี้แหละพลาดตรงนี้นี่ นี่พลาดเวิงเนี่ยหน่อยหนึ่งเนี่ย มันเตี้ยมันเป็นที่ลุ่มนะครับฝนตกมามันขังทำให้ดินมันแห้ง ดินมันกรับตัวนะครับมันแห้งนะ มันไม่ฟูนะครับ พอน้ำยุบปุ๊บดินมันก็เลยพอพอน้ำลดดินก็ยุบตามนะครับรัดรัดรากรัดไอ้โคนมันสำปะหลังของเรานะครับ ทำให้การเจริญเติบโตมันไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ถ้ามันมีฝนมาอีกสักสองรอบนะอู้ได้แน่นอนครับ ไร่หนึ่งไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า ถึง สาม ตันหมดแหละต่อไร่เนาะ อันนี้ไม่ได้รองพื้นนะอันนี้พูดถึงไม่ได้รองพื้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง บางพื้นที่รองพื้นนะโอ้ได้สี่ตันหมดเลย เออ รองพื้นนะได้ถึงสี่ตันนะเด็ ดูแตกกอดแตกดินแตกดีแท้ เนี่ยมาฉีดน้ำมันขี้หมูครับนี่ ต้นเตี้ยๆเลยเนี่ยไม่สูงดอกนี่ <laughs> ยังไม่ถึงเสมอเอวเลยซ้ำไปนะครับเนาะ ก็ไม่เป็นไรบางต้นก็ได้บางต้นก็ไม่ได้เราก็ไม่ซีเรียสนะครับ การลงทุนต่ำแต่ว่าเดี๋ยวปีหน้านะปีหน้าผมว่าผมจะรองพื้นนะครับจะรองพื้นด้วย ถ้ารองพื้นด้วยอะไรตรงเนี้ย ถ้ารองพื้นมันก็จะได้อยู่นะครับ เพอเอิญเราด้วยนะครับสถานการณ์มันไม่ค่อยจะคือในช่วงเมื่อกี้เนาะ ก็เลยว่าดีกว่าปล่อยที่นาร่างนะครับก็เลย ว่างเปล่าเนาะเลยมาปลูกมันสำปะหลังไว้ เนี่ยฝั่งนี้ของพี่เขาโอ้สวย อันนี้รองพื้นนะนี่รองพื้น ไถดินนะซับไปซับมาสามรอบนะครับเนาะแล้วมายกลองอีกรอบหนึ่งก็เป็นรอบที่สี่ เขาทำดีฝั่งนี้ครับ เขาฉีดยาฆ่าหญ้าไปด้วย <laughs> ของผมไม่ได้ฉีดเลย ดูมันคนละสีกันเลยเด็กของเขาเนี่ยเขียว เข้มนะครับของผมเนี่ยจะออก เขียวจืดๆเขียวเหลืองๆหน่อยนะเนี่ยตรงนี้ไม่ได้ดอกลวงเวิงเนี่ยครับ มันไม่ได้ปุ๋ยคือเขา มันไม่ได้รองพื้นคือเขานะครับเนาะ นั่นแหละครับเลยวันนี้จะพามาอัปเดตนะครับดูมันสำปะหลังหลังการทำนานะครับเนาะเรียกมันนานะ ปีนี้ราคาดีแท้ๆเนี่ยตอนนี้ราคาหน้าร้านนะสอง เอ่อเอ้ยสามพันสองร้อยห้าสิบบาท รวมค่าเบรกอีกร้อยห้าสิบบาทก็จะเป็นเป็น เอ่อเท่าไหร่ สามพันสองห้าสิบสามพันสามสามพันสี่เออจะได้อยู่สามพันสี่พูดแหละ เนาะ แต่ราคาที่ ราคาหน้าโรงแป้งนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูตอนนี้เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เนี่ยเนี่ยราคาโรงแป้งราคาดีด้วยครับ โอ้ดีแท้ๆนะครับ โรงแป้งประคำเด้อเนี่ยโรงแป้งประคำ ราคาดีมากเลยนะครับถ้าเกิดใครมีมันช่วงนี้นะโอ้โหรวยอ่ะ <laughs> พูดได้คำเดียวว่ารวยนะครับ ของผมมันไม่มีมันไร่มันผาแรงผมนะ อ่าก็พอได้หัวอยู่แหละเท่าโปรตีนเนี่ยแหละเท่ากับมันนาเลยทั้งๆที่ปลูกก่อนมันนาแท้ๆนะครับคือมันอยู่บนโคกนะครับเนาะมันอยู่บนโคกมันไม่ค่อยมีเอ่อความชื้นเพียงพอนะครับมันแรงมากกว่านี้อีกนะ ปกติปีที่แล้วนะป่านนี้นะถึงเดือนมีนาเนี่ยนะฝนตกไปแล้วสามรอบเลยล่ะ สองถึงสามเลยล่ะปีนี้เพิ่งได้เดือนมกราครั้งเดียวไม่หนักดอก นะครับ ก็เลยทำให้มันนาเนี่ยของเราเนี่ยมันแรงจัดนะครับดินมันแห้งนะครับการเจริญเติบโตก็เลยช้าไปตามนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับปีหน้าเอาใหม่แก้มือใหม่เดี๋ยวปีนี้ต้องมารอลุ้นนะครับว่ามันจะได้ไร่ละกี่ตันนะครับ ฝากให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้คุณพ่อพาทำด้วยเนาะ จะได้ อัปเดตลงคลิปนะครับ การทำมันไม่ว่าจะเป็นมันนามันไร่ การทำเกษตรทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณพ่อพอจะลงให้ดูได้ก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้คุณพ่อนะครับ จะได้ติดตามนะครับ อัปเดตการทำงานทำนาทำมันนะครับทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับบ้านนอกนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูได้รับชมนะครับ ใครที่อยู่ต่างประเทศต่างแดนต่างเมืองก็ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณพ่อพาทำด้วยนะครับ เด้อนะวันนี้คุณพ่อพาทำคงจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้มาพบปะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็จบคลิปไปเท่านี้ สวัสดีครับ